ตอนนี้เราอยู่ที่ Billkin Space นะครับผมอยู่ที่ Siam Center ชั้นหนึ่งนะครับผมก็เป็นที่ที่จริงๆแล้วเราก็ อ่าทาง Billkin Entertainment เนี่ย X กับทาง Sculpture นะครับผมเปิดเป็นเหมือนเป็นเป็น experience zone นะครับที่เหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยมาได้มาเดินดูได้มาถ่ายรูป แล้วก็มีอ่าตู้ถ่ายรูปเป็นเหมือนเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็จะมีห้องสองธีมนะครับก็จะมี Re- อ่า Relics Random Room นะครับก็จะเป็นตู้ถ่ายรูปแบบหนึ่งที่มันก็จะมีเหมือนเนื้อเพลง แล้วก็จะมีกิมมิคของมันนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Golden Hours Room นะครับก็จะเป็นห้องที่อ่าเป็นธีมเดียวกับแฟนมีตนะครับผมเรื่องของการจัดแสงหรือจัดม่าน
เอออ่ะทำไมถึงอยากเปิดตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
ทำไมถึงอยากเปิดตรงนี้ขึ้นมา
ก็จริงๆก็รู้สึกว่าพอเราอ่าเริ่มทำบริษัททำเพลง แล้วก็กำลังจะมีแฟนมีตอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วอยากจะเหมือนกับว่าเพิ่ม experience อยากจะมาเจอทุกคนอยากให้ทุกคนเหมือนกับว่าได้ได้ได้มาสนุกได้มาเหมือนกับว่าได้ได้มามีประสบการณ์ร่วมกันที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าคุยกันกับทางพี่ๆอะไรเงี้ยรวมถึงว่ากับทาง
ไปคิดแฟนคลับมากขึ้น
Sculpture ก็เลยคิดคิดเป็นไอเดียของการเปิด space นี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้เหมือนกับว่าได้มาอยู่ในที่ที่เป็นที่ที่เราอยากจะจัดสรรขึ้นมา อยากให้มันเป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็นอะไรเงี้ยครับ
อืมเรียกว่าแฟนๆมาก็เหมือนได้มาเจอเราที่นี่เนาะ
ก็เราเราก็จะน่าจะแวะมาดูบ่อยๆเลยครับผมใช่
อ่า
ออกแบบดีไซน์เองเลยไหมคะ
มัน
ก็อ่าเป็นทาง Sculpture lead มาให้ แล้วก็มีการคุยกัน แล้วก็มีการเหมือนอ่าโยนไอเดียกัน คอมเมนต์กันอะไรเงี้ยครับ ก็เรื่องของ detail ทีม Billkin Entertainment ด้วยทีม Sculpture ด้วยก็ร่วม craft ขึ้นมาจนจนเป็น Billkin Space ครับ
อืมพอได้เห็นแล้วถูกใจไหมคะมัน
ชอบมากครับจริงๆได้เห็นตั้งแต่ตอนที่มันเป็นแบบอะไรเงี้ยทั้งแบบไฟหรือว่าเนี่ยต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบมันมันมันเท่แล้วมันก็แบบได้เป็นเหมือนที่เราอยากจะให้มันเป็นเลยแล้วก็สวยครับผมชอบครับ
เออ อย่างนี้จะอยู่นานขนาดไหนคะหรือว่าอยู่ไป
ก็จริงๆขึ้นขึ้นอยู่กับ หลาย ๆ อย่างนะครับ จริง ๆ ยังยังไม่ยังไม่ได้คิดว่าจะแบบจะจะอยู่ถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าอ่ะอีกสามวันไม่มีใครมาเลยก็เดี๋ยวเราก็ปิดได้เลยครับ เราปิดได้เลยแต่ถ้าเกิดว่า
ไม่ได้
แต่ถ้าเกิดว่าคนยังมาอยู่เราก็รู้สึกว่าพอเราทำแล้วคนคนชอบอะไรเงี้ยเราก็
เออ
enjoy ที่เราจะเหมือนกับว่าคิดทำอะไรใหม่ ๆ ปรับเอ้ยเอาอันนี้ออกเสริมอันนี้ใหม่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราพอเอ่อในอนาคตเราปล่อยเพลงใหม่มันก็จะมีอะไรให้เรามาเล่นให้เรามาทำให้เรามาแบบลองสร้างพื้นที่พื้นที่นี้ให้มันสนุกขึ้นไปอีกด้วย
อืม
เรียกว่ามาแล้วมาซ้ำได้
มาแล้วมาซ้ำได้เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีอาจจะมีเปลี่ยนไปเรื่อย
จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
เออ
แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ทันเปลี่ยนไม่มีใครมาก็ปิดก่อนได้เลยครับ
อ่ะแต่วันนี้แฟนคลับแน่นเลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อย่าลืมเข้ามาถ่ายรูปกันนะครับ
อ่ะให้
คิดถามนิดนึงพูดถึงโทนสีเลือกเป็นสีเหลืองกับสีทองเพราะว่า
ก็จริงๆหลักๆก็เป็นเป็น เป็นธีมของศิลปินด้วยหนึ่งนะครับหมายความว่าเราตั้งแต่เราอ่าทำอยู่ที่ค่ายอะไรเงี้ยออกมาเรารู้สึกว่าเราเราชอบโทนสีส้มโทนอะไรอย่างเงี้ยครับบวกกับอ่าพอเรามาทำแฟนมีตที่เป็นธีมของ Golden Hours อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นการไล่เฉดของแสงโทนนี้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะเกาะอ่าธีมธีมเนี้ยเข้ามาทำในพื้นที่นี้ด้วยครับ
ให้บิวกิ้นฝากไป
ตัวเนื้อเพลงเหรอคะมีความหมายอะไรไหม
อะไรนะครับ
เนื้อเพลงที่เลือกมาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็ก็เป็นท่อนฮุกนะครับชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะแต่ถ้ามีเพลงใหม่ก็อาจจะเปลี่ยนท่อนไปเรื่อยๆแต่ก็อย่างที่บอกถ้าไม่มีใครมาก็ท่อนนี้ก็ไปได้เลยครับไปได้เลย ทีหน้าผมก็ไปติดห้องนอนได้เลยครับ
อ่าพูดพูดขนาดนี้ให้ชวนแฟนๆดีกว่ามาดีกว่าได้อยู่นานๆ
อ่ะเชิญชวนแล้วกัน เชิญชวนก็ได้
ครับก็ถ้าใคร
เนาะ
ว่างๆหรือว่าเดินผ่านมาเล่นสยามนะครับก็ เดินเข้ามาดูได้นะครับผมไม่ไม่ไม่ต้องซื้อบัตรนะครับผมเดินเข้ามาดูได้เลยครับมาถ่ายรูปได้แบบตามสบายเลยนะครับผมก็เดี๋ยวก็จริงๆเราก็มีคุยกันว่าเราจะทำนั่นทำนี่เติมนั่นเติมนี่ระหว่างทางอยู่เรื่อยๆเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาถ่ายตู้ถ่ายรูปสองอันนี้ก็ได้เลยครับผมได้เลยครับยินดีมากๆครับ
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมกินมาบุกมาด้วยตัวเองเลยอย่างเงี้ยหรือว่า
ก็ก็จริงๆมีคุยกับทางสารแนอยู่ด้วยครับ ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
รายการ
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น ก็มีคิดมีคิดบ้างแต่ว่าน่าจะเดินมาดูบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบก็ อยากจะแบบอยากเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากมาแล้วเราอยากจะสนุกอยากจะอยู่ในมูดที่เรารู้สึกว่าเป็นพื้นที่ของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ที่ไหนเริ่มเมื่อไหร่ เริ่มเมื่อไหร่
เริ่มเริ่มเมื่อไหร่
อะไรนะครับคุณบีคุณบีว่าไงนะฮะ
ดีที่ไหนเริ่มเมื่อไหร่
ก็อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับผมเปิดวันที่สามกันยายนนี้นะครับผมมีตู้ถ่ายรูปเลยนี่เลย ครับ
โอเค
อ่ะถามถึง Summer Sonic บ้างค่ะเป็นไงบ้างกลับ
เป็นไงบ้างคะ
ครับ
มาแล้ว
กลับมาจากญี่ปุ่น
โหดีมากครับดีมากดีใจมากดีใจมากแล้วก็เรารู้สึกว่า เออเราเราไม่เคยไปไป perform นอกประเทศมาก่อนแบบจริงจังอะไรเงี้ยครับก็พอเราได้ไปแล้วก็ เจอได้เจอเป็นแฟนๆที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าเขาก็มีส่ง ดี เอ็ม มาหรือว่าพิมพ์อะไรมาเราก็ตื่นเต้นแต่เราก็ไม่รู้ว่าเหมือนกับว่าที่จริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอไปถึงเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราได้รับการต้อนรับอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วมีมีคนที่ฟังเพลงเราอยู่ที่นั่นจริงๆมีคนแบบตามมาดูที่ Summer Sonic มีคนซื้อบัตรมาดูที่ Summer Sonic Extra อะไรเงี้ยเราก็ มันเหมือนเราเราดีใจแบบบอกบอกไม่ถูกเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า happy มากๆแล้วก็แฟนๆที่นู่นแบบน่ารักมากครับ
อืม
อย่างก่อนขึ้นเวทีตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะ
อืม
เหมือนพอไปอยู่ใน music festival ที่ก็มีศิลปินแบบระดับโลกเยอะอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่เราเดินอยู่หลังเวทีเจอคนนั้นคนนี้เราก็แบบ
ใหญ่
โอ้โหตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนเราเราพอเราได้ไปดูโชว์ของคนอื่นแล้วทุกคนแบบเต็มที่มากทุกคนแบบทำโชว์ดีมากอะไรเงี้ยเราก็ ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับ
อืม
ตอนที่อยู่บนเวทีอะกินภาพที่มองลงมาเป็นความทรงจำแบบไหนสำหรับเรา
เหรอคือจริงๆอ่ะแฟนแฟนๆชาวญี่ปุ่นเขาก็จะมีวัฒนธรรมในการฟังเพลงของเขาอะไรเงี้ยคือเขาก็จะไม่ไม่ได้ร้องตามหรือว่าไม่ได้แบบส่งเสียงอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า เขาเขาก็จะสื่อสารผ่านทางอื่นเรื่องของอ่ะการแบบชูมือหรือว่าการที่เขาแบบมองหน้าเราหรือหรือแม้กระทั่งแบบบางคนแบบดูแล้วเขาก็แบบร้องไห้ออกมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจเราแบบรู้สึกว่าเขาก็ enjoy ในรูปแบบในวิธีการของเขาเลยครับ
เออไอ้ที่ตอนแรกตกใจไหมบอกไม่มีเสียงกรี๊ดไม่มีอะไรให้ได้ยิน
ก็ก็งงนิดนึงครับก็งงนิดนึงออกไปแล้วก็แล้วก็แบบเฮ้ยฮัลโหล Summer Sonic แล้วก็กริบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็แบบเหมือนกับว่าพอพอลงมาใช่ก็ได้รู้ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมของเขา
เป็นกฎของเขา อืม อ่ะเป็นไงบ้างครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกันแฟนๆให้กำลังใจแน่น
ก็ขอบคุณขอบคุณมากครับทั้งแฟนๆที่ที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วแฟนๆแบบต่างประเทศที่ตามมาดูด้วยรวมถึงเอ่อแฟนๆชาวไทยที่ไปแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกอีกก้าวหนึ่งของเราเหมือนกันที่เรามีโอกาสได้ไปทำอะไรที่เราเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีโอกาสได้ไปทำเลยพอได้ทำก็ดีใจมีความสุขมากครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำอีกอยากจะแบบพัฒนาอยากอยากทำอะไรที่มันกว้างขึ้นไปอีกใหญ่ขึ้นไปอีก
อ่ะเห็น อ่ะเห็นเอาเพลงไปแปลงเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับก็จะมีมี part ของโชว์ที่จริงๆแล้วเราก็มีการอ่าทำทำอ่าเนื้อของเพลงกีดกันอะไรเงี้ยใน hook สุดท้ายให้มันเป็นเพลงเป็นเนื้อภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคิดลายประสานทำอะไรใหม่กับพีพีด้วยอะไรเงี้ยครับก็ก็ดีที่แฟนๆแบบชอบ
อ่ะเห็นเห็นมีตามไปดูโปรเจกต์ต่างๆด้วย
ใช่ครับก็มีแฟนๆแบบทำทำแบบรถอ่ารถเหมือนป้ายติดรถให้แล้วก็แบบซื้อพวกเหมือนอ่าดิจิตอลบิลบอร์ดอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสได้ตามไปดูก็ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะมีหน้าไปอยู่บนแบบบิลบอร์ดที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่เด็กๆไปแล้วก็ชอบมากอะไรเงี้ยครับ
บอร์ด
ความรู้สึกตอนนั้นเออเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้มันแบบมันมองเหมือนเรามองแล้วก็แบบยิ้มอะไรเงี้ยคนข้างๆก็มองว่าเฮ้ยเป็นใครวะเนี่ยแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ดีดีมีความสุขครับมันแบบไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสแบบได้ได้มาได้มาเจออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
ฝันอะไรอย่างเงี้ย
เออเรียกว่าโตเกียวแตกไหมคะ
โอ้ไม่แตกแล้วครับ ก็ <laughs> ก็ใช้ชีวิตกันแบบปกติอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจดีใจมากกว่าคนตาม
เออ
เหมือนวันที่เราขึ้นเราเห็นแฮชแท็กไหมว่าแบบติดเทรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีตามดูเพราะว่ามีมีพี่ๆในทีมเขาก็จะคอยอัปเดตเราตลอดเรื่องอ่า feedback ของของงาน feedback ของการแบบไปไป
อ่า
press ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนอกจากไปงานเราได้ไปพักผ่อนเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ใช่ก็เสร็จแล้วเราก็ญี่ปุ่นอ่าไม่ได้ไปมาสักพักหนึ่งก็เลยถือโอกาสอยู่ต่ออีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นยังไงบ้างคะถือว่าได้พักไหมครั้งนี้
ก็ได้พักนะครับดีใจได้ไปดิสนีย์แลนด์นะครับดีใจดีใจ
ไม่ได้ไปนาน
ไม่ได้ไปนานแล้วผมชอบผมชอบดิสนีย์แลนด์มากเลยแล้วก็แบบได้แบบไปเดินกินเดินเที่ยวพอเราแบบพอเราโตขึ้นเราก็มีที่หลายๆที่ที่เราอยากจะไปมากขึ้นด้วยนะเราก็มีโอกาสได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อ่ะติดใจไหมคะกับโชว์ต่างประเทศ
อะไรนะครับ
ติดใจไหมเออ
ก็ชอบชอบนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วที่ที่ไหนที่มีคนรอดูเราเราก็อยากจะไปทุกๆที่ครับเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปไปขอบคุณมากกว่าที่จริงๆแล้วเขาก็ติดตามเราแบบอ่าชอบงานเราแบบให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็อยากจะไปไปเจออยากจะไปขอบคุณอยากจะไปไปร้องให้เขาฟังแบบทุกๆที่อยู่แล้ว
อ่า เออจริงมีติดต่อมาเยอะไหมคะกับงานต่างประเทศ
จริงมีแผนไปไหนอีกไหมคะ
ก็มีมีบ้างครับมีมีอยู่บ้างแต่ว่าจริงๆแล้วก็ด้วยด้วยเรื่องโควิดด้วยอะไรเงี้ยก็ทำให้อ่าบางประเทศก็ยังยังไปไม่ได้หรือว่าบางประเทศก็ยังยังไม่มีติดต่อมาหรืออะไรเงี้ยก็หลายๆอย่างก็จริงๆแล้วก็มีนอกจากอันนี้ก็มีมีมีเข้ามาแล้วก็มีคุยกับทางทีมอยู่ตลอดเลยครับมีป้าบีป้าบีครับ
มีที่ไหนบ้างที่ติดต่อเข้ามาประเทศไหนบ้าง พอเราไป
ก็จะมีมีมีใกล้ๆนี่ก็มีหรือไกลๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีหลากหลายรูปแบบงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็มีมีหลากหลายมีไปขึ้นงานเขาหรือให้เราไปโค้ชงานอะไรเงี้ยก็ก็มีมีหลายแบบ
มีโอกาสมีโอกาสได้ไปไหมคะ
ใช่ ก็คิดคิดว่าอยากอยากจะมีโอกาสได้ไปดีกว่าอะไรเงี้ยถ้าถ้าถ้ามีโอกาสได้ไปก็ไปแน่นอนครับไปแน่นอนอยากไปครับ
เออไอจริงรู้สึกไงที่คิวฮอตทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ
โอ้ยเดือนนี้เริ่มว่างแล้วครับ
อ่า
เนี่ยกลับมาก็สองวันเนี่ยวันนี้ทำงานวันแรกเลยเนี่ย
ขายหน่อยขายหน่อย เออขายหน่อย
ยังรับได้อีก
โอ้ย บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ at gmail dot com นะครับ
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ครับทำได้ทุกอย่างครับ
เออ
ที่เราทำได้นะ
เอออาฝากถึงแฟนๆและกันต่างประเทศด้วยไอ้ที่แบบว่าติดต่อเข้ามาแล้วถ้ามีโอกาสจะได้ไปเจอกัน
ครับก็ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆก่อนเลยที่เอ่อชื่นชอบติดตามแล้วก็เหมือนกับว่าให้คุณค่ากับงานที่เราตั้งใจนำเสนอมุมมองทัศนคติของเราอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับอยากจะไปเจออยากจะไปขอบคุณอยากจะไปทักทายทุกๆคนต่อหน้าอยากจะไปแบบมองตาใกล้ๆขอบคุณจริงๆนะครับแบบถ้าเกิดว่ามีโอกาสผมก็ก็อยากอยากไปทุกๆที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แต่ว่าในอนาคตด้วยเรื่องของโอกาสหรือว่าเรื่องของอะไรต่างๆก็เดี๋ยวว่ากันแล้วก็เดี๋ยวก็ทีมงานทุกคนก็เต็มที่อยู่แล้วครับผม
แอบแซวนิดนึงชุดบนเวทีของพีพี
ครับ
คือแหวกมาก
ฮะก็ก็
เรามีความคิดเห็นยังไงกับชุดนี้คะ
ก็เป็นความชอบของเขาครับเป็นความชอบเขาเขาก็เลือกเรื่องเรื่องชุดอะไรเงี้ยพีพีเขาก็จะเหมือน
อ่า
lead lead อยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องของชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาก็จะแบบชัดเจนอยู่แล้วเลยก็ดีครับดีดีที่เห็นเขาได้ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วเขาก็มั่นใจแล้วเขาก็ทำมันออกมาได้ดีครับ
เออรู้สึกไงกับความแซ่บขึ้นเรื่อย
ก็มันก็คงเป็นตัวตนของเขาที่ ที่พัฒนาแล้วก็เหมือนกับว่าเติบโตไปเรื่อยเขาก็คงแบบมีมีหลาย ๆ พื้นที่ที่เขาอยากจะไป explore มากขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจที่เขาเห็นเห็นเขามั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพราะจริงๆตั้งแต่เราเจอกันแรกๆอะไรเงี้ยเราเราเคยคุยกับเขาในก่อนที่เราจะเข้ามาทำงานอะไรเงี้ยเขาก็มีมีมีความกลัวหลายๆอย่างมีความกังวลหลายๆอย่างในวันนี้ที่เราเห็นเขาเติบโตขึ้นเขาเก่งขึ้นเขามั่นใจขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สนับสนุนครับ
ๆเออ เออแต่ว่าเขาแซ่บไหมคะ
เขาก็แซ่บอยู่แล้วเขาแซ่บแซ่บตลอดเวลาอยู่แล้วเหมือนผู้จัดการเขาอะ
อ่ะจริงๆแต่ละชุดที่เขาใส่เราตกใจไหม
อ่ะแล้วอย่างที่ที่เติบโตยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เราตกแต่ละชุดที่เขาใส่เราตกใจไหม
ก็จริงๆเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาส่งรูป fitting อะไรเงี้ยก็อืมก็ดีครับก็รู้สึกว่าเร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 าดีใจมากกว่าที่เราเห็นเขาแบบมั่นใจเห็นเขาแบบอ่ามีมีได้ได้คิดได้ทำในอย่างที่เขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าทุกทุกทุกคนหมายความว่าแฟนๆทุกๆคนทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยทุกคนก็สนับสนุนให้เขาทำในแบบที่เขามั่นใจแล้วก็มัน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 เป็นตัวตนเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
มีช่วยเลือกช่วยสกรีนอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เออแบบว่าจะขึ้นคู่กันเนาะ
โอ้ไม่ไม่เลยครับ ไม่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  ไม่คือถ้าเขาเขาชอบอะไรเขามั่นใจอะไรเราก็สนับสนุนอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่าหมายว่าเราก็คอมเมนต์ในงานของเราเลยผมว่าเรื่องเรื่องชุดมันเป็นเรื่องแบบตัวตนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรื่องงานเพลงอะไรเงี้ยเราก็มีช่วยคุยกันตลอด
เออ อ่ะอย่างหลายคนแซวว่าเราจะแซ่บบ้างไหมคะตามเขา
อะไรนะฮะ
เออ
<laughs> ไม่ไม่เราแบบเราแบบมาแบบคนละทางกันเราแบบทางนิ่งๆนิ่งๆครับน้อย
พี่ค่ะถามอีกเรื่องหนึ่งมิตเดี่ยว
พูดถึง fan meeting เอ่อที่จะถึงนี้หน่อยค่ะ
แฟนมิตเดี่ยวอะไรไงบ้างคะ
ๆครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นอีกงานที่แบบใกล้มากๆอะไรเงี้ยหลังจาก Summer Sonic อะไรเงี้ยก็อีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะวันที่แปดเลยก็เตรียมตัวเต็มที่เพราะจริงๆงานนี้เราก็ไม่ได้มี พี พี มาช่วยด้วยอะไรเงี้ยหมายความว่าเราเราต้อง lead งานนี้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยกับกับทีมทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยเราก็เตรียมตัวเต็มที่แล้วก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะทำให้เราได้ลองทำอะไรที่ที่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนอยากอยากจะเก่งขึ้นอยากจะมีพัฒนาการอะไรเงี้ยอยากจะทำโชว์ให้มันแบบที่มันพิเศษให้คนแบบรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการแบบสละเวลาเสียเงินมาดูอะไรเงี้ยผมก็ก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็จริงๆ flow ทุกอย่างก็ก็นิ่งนิ่งแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการซ้อมแล้วครับ
ไอ้จริงเครียดว่าพอมาอยู่เหลือคนเดียวแล้วหลายคนคาดหวังว่าจะต้องมีความพิเศษเกิดขึ้น
ก็ก็กดดันเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็จะมีมีพีพีอยู่ด้วยอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ใช้เดี่ยวใช้เดี่ยวอะไรเงี้ยก็ก็คิดว่าเราเราก็คงแต่แต่ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะพอพอตัวเราทำงานหรือตัวพีพีทำงานหรือว่าเวลาเรามาอยู่ด้วยกันอ่ะผมว่ามันมันเป็นมันเป็นเคมีคนละแบบแล้วมันเป็นมันเป็นมันเป็นอ่าความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าในใน part ของการที่เราจะต้องมาทำงานคนเดียวเราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็ทำให้มันออกมาดีที่สุด
อ่าพอแย้มได้ความพิเศษเป็นยังไงบ้าง
ความพิเศษเหรอครับก็เฮ้ยมันจะบอกได้เหรอเนี่ยความพิเศษเหรอความพิเศษก็ก็จริงๆพอเราเป็นอ่าเป็นเป็นศิลปินเป็นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเราก็คงพยายามจะดึง element หลายๆอย่าง
อ่า
ในในตัวตนของเรามามาอยู่ในใน fan meet ครั้งนี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วจริงๆแล้วเราเราออกไปอ่าเล่าเรื่องราวของตัวเราอะไรเงี้ยตัวตนของเราเป็นยังไงในมุมไหนที่เราที่เราเป็นอยู่เราก็คงจะดึงหลายๆ element นั้นมาบวกกับแล้วก็คงจะมีอ่าแขกรับเชิญมาแบบทำให้สีสันของของการทำ fan meet มันก็สนุกขึ้นทำอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยส่วนจะเข้ามาทำยังไงก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำให้มันพิเศษแล้วกันแต่ว่ายังไงเดี๋ยวจะรอรอดูดีกว่าครับ
ความพร้อมของตัวเองตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ตอนนี้ครับตอนนี้ก็ให้สักเจ็ดสิบแล้วกันเพราะว่ายังยังซ้อมยังซ้อมไม่จบครับยังซ้อมไม่ถึงครึ่งเลยครับผมใช่
อ่า อ่า
เดือนนี้ก็คือมีแต่คิวซ้อมไงครับถ้าไม่เห็นหน้าก็คือซ้อมครับใช่
อันนี้ว่าฟินแน่
ก็คิดคิดว่าฟินแน่ๆไหมก็หวังว่าหวังว่าหวังว่าจะชอบดีกว่า
ๆเออ
พี่เบลสุพลก็เต็มที่มากๆเบลสุพลใช่
เออ
มีพี่เบลขึ้นเวทีด้วยป่ะคะ
ก็เนี่ยผมอ้อนอยู่ทุกวันเลยครับถ้าทุกคนแบบบอกเขาอยากให้เขาขึ้นเหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็คุยเขาว่าเฮ้ยผมทำให้เขาเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีอะไรเงี้ย เออเป็นแบบเพลงขายเพลงไปฟังกันเยอะๆนะ
พูดถึงเพลงแล้วเนาะ
ครับ
ขึ้นวันละล้านล้านวิวเลย
โอ้ยไม่ถึงหรอกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับก็ดีใจดีใจที่ มันมันกดดันมากหมายว่าเป็นเพลงแรกที่เราอ่าลงลงมาทำเองเยอะขนาดนี้ลงมา lead อ่างานศิลปินเยอะขนาดนี้บวกกับออกมาทำค่ายของตัวเองเปิดบริษัทดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยมันก็ บวกกับมันเป็นเพลงจั่วของของ อี พี ที่เรากำลังจะเล่าด้วยอะไรเงี้ยก็จริงๆมันมีความกดดันหลายอย่างมากๆอะไรเงี้ยก็ดีใจดีใจที่ปล่อยมาแล้วคนแบบชอบคนแบบสนับสนุนแล้วก็แบบทำทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราแบบพร้อมจะสู้ต่อพร้อมจะไปต่ออะไรเงี้ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับ บัตร live stream ยังซื้อได้อยู่นะครับ <laughs> ทาง Ticket Melon นะครับพี่เบลเขาย้ำตลอดเลยครับผมอย่าลืมฝากให้ด้วยครับ